ซันในช่อง Wolf in Sheep ช่อง Pop Art ที่จะทำให้ art มันป๊อปนะครับ เราอยู่ในรายการ Art History สำหรับคนที่ชอบประวัติศาสตร์ ศิลปะนะครับ โดยเฉพาะภาพถ่ายเราก็จะมานำเสนอประมาณ 2 อาทิตย์ครั้งทุกวันพฤหัส 6 โมงเย็นอย่าลืม วันนี้นะครับเราก็ จะมาพูดถึงช่างภาพที่ มีส่วนสำคัญมากครับในวงการภาพสี เลยอีกหนึ่งคนนะครับ เคยมาเล่าให้ฟังกันมาแล้วก็มีซอลไลเทอร์ วิลเลียมแองเกิลสตันโจเอลสเตนฟิลด์เยอะนะเยอะอยู่ แต่ว่าคนนี้ขาดไม่ได้เลยจริงๆนะครับ เพราะว่าเขามีบทบาทต่อวงการภาพถ่าย สี <laughs> ในยุค 5060 นะครับ ก็คือไล่ๆกับซอลไลเทอร์แต่อาจจะหลังซอลไลเทอร์หน่อย เพราะฉะนั้นงานของเขาค่อนข้างสำคัญ และที่สำคัญกว่านั้นคืองานของเขามันโคตรดีครับ มันโคตรดี ศิลปินคนนั้นก็คือ Ernst Haas ครับ
Now he's here in my garden. He won't let my roses die. He won't let my roses die in the summer. They dance and sway in bloom beneath the sky.
Ernst Haas นะครับเคยกล่าวเอาไว้ว่าคนเราเนี่ยมักจะเรียนรู้เรื่องการเดินการอ่านการเขียนอะไรก็ว่าไป แต่ไม่ได้เรียนรู้ที่จะมองรอบๆตัวเรา สังเกตสิ่งต่างๆรอบตัวเรา แล้วจิตใต้สำนึกของเราอ่ะมันทำให้เราตื่นขึ้นมาแล้วก็มองเห็นสิ่งเหล่านี้ เราเรียกสิ่งนี้ว่ามันคือ sense ของการมองเห็น นอกจากนั้นแล้ว Ernst Haas เนี่ยนะครับเขายังเป็นหนึ่งในช่างภาพที่เราเคยเล่าให้ฟังหลายๆรอบแล้วว่า มันจะมียุคสมัยที่ช่างภาพค่อนข้างจะดูถูกงานภาพสี ซึ่ง Ernst Haas เนี่ยเป็นหนึ่งในนั้นที่สามารถทลายกำแพงที่ถูกมองว่ามันเป็นงานในเชิงพาณิชย์มากกว่างานศิลปะ ให้กลายเป็นก้อนเดียวกันได้ Ernst Haas นะครับเขาเกิดในช่วงต้นศตวรรษที่ 20 นะครับ ปี 1921 เขาเป็นชาวยิวนะครับที่ เกิดในกรุงเวียนนานะ แล้วก็โชคดีมากที่บ้านเขาค่อนข้างมีฐานะ พ่อเนี่ยเป็นข้าราชการชั้นสูง ส่วนแม่เนี่ยก็เป็นแม่บ้านที่ มีความรักในบทกวีกลอนวรรณกรรมมีความฝันว่าอยากจะเป็นศิลปิน ไม่ต่างกันเลยกับพ่อนะครับซึ่งพ่อของฮาสเนี่ยครับชอบมากในงานศิลปะไม่ว่าจะเป็นดนตรีหรืองานภาพถ่ายแต่ในทางกลับกันนะครับเอิร์นฮาสเนี่ยกลับไม่ได้สนใจอะไรเท่าที่ควรนะทั้งที่พ่อกับแม่เขาเนี่ยค่อนข้างคะยั้นคะยอให้เขาเรียนอันนี้คือแบบตรงข้ามกับศิลปินที่ผ่านๆมาเลยนะคนอื่นนี่เขากระเสือกกระสนอันนี้พ่อแม่อยากจะให้เรียนแต่ไม่เรียนในขณะที่แฮสเองเนี่ยเขาเป็นคนที่เรียนเก่งนะครับมันก็เลยทำให้ที่โรงเรียนเขาเนี่ยมองเขาว่าน่าจะไปเป็นผู้พิพากษาเป็นอะไรอย่างเงี้ยมากกว่านะไม่ได้มองเรื่องศิลปะเหมือนพ่อแม่เขาเลยแต่ถึงยังไงก็ตามนะครับแฮสก็ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นครับมีความที่รู้สึกว่าเรียนศิลปะก็ได้นะครับในปี 1935 นะครับเขาก็เข้าไปเรียนในโรงเรียนเลกริสซิ่งนะครับซึ่งเป็นโรงเรียนที่สอนเกี่ยวกับวรรณกรรมต่างๆงานศิลปะบทกวีปรัชญาแต่เรียนได้แค่3ปีนะครับก็โรงเรียนถูกปิดเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงกำลังเข้าสู่ช่วงสงครามโลกแล้วคือเยอรมันเนี่ยเริ่มที่จะเข้าโจมตียุโรปนะครับทำให้โรงเรียนเนี่ยก็โดนสั่งปิดแฮสเขาก็เลยต้องย้ายโรงเรียนนะครับไปสู่อีกโรงเรียนหนึ่งก็คือโรงเรียนเรนเนอร์จิมเนเซียมนะครับเป็นโรงเรียนสอนดนตรีและการแสดง ซึ่งจริงๆแล้วโรงเรียนเนี้ยก็ถูกสั่งปิดมาก่อนหน้านั้นแล้วนะแล้วก็มาเปิดเขาก็เลยมาเรียนที่นี่ได้ปีหนึ่งในช่วงสงครามนั่นเองนะครับ แฮสเนี่ยเขาก็ถูกส่งตัวไปค่ายทหารในเยอรมันแล้วก็เป็นค่ายแรงงานเขาก็ต้องใช้แรงงานวันละ6ชั่วโมงนะครับ แล้วก็มีเวลา2ชั่วโมงในการที่จะได้เรียนนู่นนั่นนี่ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้กลับมาที่เวียนนาอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะเรียนต่อให้จบนะครับแต่สาขาที่เขาเรียนนะก็คือสาขาวิชาเภสัชนะครับเรียนจนจบเลยเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยอย่างที่เล่าไปแล้วนะครับช่วงชีวิตในวัยรุ่นของแฮสเนี่ยเขาไม่ได้มีความสนใจศิลปะอย่างจริงจังครับแม้ว่าเขาจะได้เรียนศิลปะเรียนบ้างไม่เรียนบ้างเดี๋ยวก็ไปเรียนนู่นไปเรียนนี่แล้วก็จบเภสัชอีกต่างหากมันก็เลยจะเห็นได้ว่า แฮสเนี่ยค่อนข้างหลากหลายแล้วก็ยังไม่ได้อินไปกับงานศิลปะขนาดนั้นจนกระทั่งปี 1940 ที่เขาเรียนจบเนี่ยแหละนะครับพ่อของแฮสก็เสียชีวิตลง มันก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้แฮสเนี่ย เขาอยากจะไม่ใช่เขาหรอกก็คือญาติๆทั้งหมดนั่นแหละอยากจะปริ้นภาพนะครับเก่าๆของครอบครัวออกมา ทีนี้ใครจะทำล่ะ <laughs> ก็มี negative อยู่นะสมัยก่อนก็ต้องเข้าห้องมืดแล้วก็อัดภาพเป็นใบๆเพราะฉะนั้นคนที่ทำแล้วก็ดูเก่งดูมีความสามารถ ก็คงจะเป็นแฮสก็เลยต้องเข้าห้องมืดที่จะเรียนรู้ในการปริ้นงานภาพนะครับ negative ฉายลงมาน้ำยาล้างนู่นนั่นนี่ปรากฏว่าหลังจากที่เขาได้ทำงานให้ครอบครัวเนี่ยกลายเป็นว่าเขาชอบงานถ่ายรูปขึ้นมาอยากจะถ่ายรูปเป็นของตัวเองแต่ว่าช่วงนั้นนะครับสงครามโลกก็เป็นช่วงที่เรียกว่ากำลังรบกันอย่างหนักหน่วงเลยก็เลยไม่มีที่ไหนที่แฮสจะสามารถเรียนได้นะครับ ก็เลยต้องเรียนด้วยตัวเองไปก่อนจนกระทั่งเข้าปี 1941 นะครับ เขาก็ได้เข้าไปเรียนที่โรงเรียน Max Reinhardt Seminar ซึ่งเป็นโรงเรียนที่สอนเกี่ยวกับเทคนิคการถ่ายภาพแล้วก็พัฒนาไปถึงการถ่ายภาพยนตร์เลยแล้วก็เป็นโชคดีนะครับระหว่างที่ แฮสเนี่ยเขาเรียนอยู่เนี่ยด้วยความที่พ่อแม่เขานะทิ้งสมบัติเอาไว้ <laughs> ก็คือหนังสือที่เกี่ยวกับงานศิลปะดีๆมากมายอย่างที่บอกไปว่าพ่อแม่เขาชอบงานศิลปะมากเพราะฉะนั้นเรียกว่าเขามีห้องสมุดหนังสือศิลปะอยู่ในบ้านเลยก็ว่าได้นั่นทำให้เขายิ่งได้อินพุตที่ดีเต็มไปหมดเลยระหว่างที่เขาเรียนการถ่ายภาพไปด้วยมันก็ยิ่งส่งเสริมทำให้เขาได้มองเห็นโลกใหม่ๆต้องไม่ลืมนะครับว่าสมัยนั้นเนี่ย เราไม่มีอะไรที่ติดต่อหรือสามารถไปดูอะไรได้ง่ายๆไม่มีทีวีไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่มีอะไรเลยการที่จะ เสพ ผลงานดีๆได้หรือความรู้ดีๆได้นอกจากโรงเรียนก็คือหนังสือเท่านั้นเองผลงานที่มีบทบาทกับชีวิตเขามากๆเรียกว่ากระตุ้นต่อมการถ่ายภาพของเขาเลยเป็นแรงบันดาลใจเลยคืองานที่ชื่อว่า A Poet's Camera Selection of Photography ของ Brian Holm นะครับเพราะว่าผลงานชิ้นนี้มันเป็นผลงานวรรณกรรมเปรียบเปรย Brian Holm เนี่ยเขียนเป็นวรรณกรรมนะครับแล้วก็ถูกตีความเป็นภาพโดย Edward Weston ในช่วงนี้เนี่ยก็ทำให้แฮสเนี่ยเขาเริ่มถ่ายผลงานรูปแบบแรกๆของเขาด้วยความไม่แน่นอนนะครับของช่างถ่ายภาพเนี่ย ก็เหมือนคนอื่นๆแหละช่างภาพคนอื่นก็เหมือนกันแฮสเนี่ยเขาก็เลยต้องทำงานที่เป็น commercial ประกอบไปด้วยนะครับถ่ายภาพโฆษณาติดข้างรถกว่าที่แฮสเนี่ยนะครับเขาจะมีกล้องเป็นของตัวเองเนี่ยก็ประมาณอายุ 25 นะครับคือปี 1946 โดยวิธีการที่ได้มาเนี่ยก็คือพี่ชายเขานะครับให้มาการีน เนยเทียมนะสมัยก่อนเนี่ยน้ำหนัก 20 ปอนด์นะครับถ้าเกิดเทียบเป็นกิโลก็ประมาณ 9 กิโล เอาไปแลกในตลาดมืดนะครับได้กล้อง Rolleiflex มาตัวหนึ่งเป็นกล้อง Medium Format ใครที่เล่นกล้องอยู่แล้วก็คงเข้าใจแหละว่ากล้อง Rolleiflex เป็นยังไงเนาะซึ่งน่าเป็นกล้องตัวแรกที่เขามีปี 1947 นะครับเขาก็เข้าไปอยู่ในหน่วยแพทย์ของทหารอเมริกันในเวียนนาเนี่ยแหละแล้วก็เป็นครูสอนถ่ายภาพให้กับทหารอเมริกันทั้งหลายแล้วเขาก็มีโชว์ผลงานของเขาด้วยเปิดเป็น exhibition ให้เหล่าทหารได้ดูกันในระหว่างนั้นเองเนี่ยเขาก็ส่ง port งานของตัวเขาเองไปด้วยนะครับเขาก็ส่งไปที่ซูริชผลงานนะครับก็ถูกส่งไปให้อาร์โน คลับเลอร์นะครับซึ่งเป็นบรรณาธิการบริหารของนิตยสารดูนะครับไม่รู้อ่านถูกมันเป็นภาษาพวกยุโรปต่างๆนะแต่ว่าคนนี้เขาเป็นบรรณาธิการบริหารคนแรกเลยของนิตยสารเล่มนี้ทีนี้เนี่ยอาร์โนเนี่ยเขาก็อยากได้ภาพมาลงในนิตยสารนะครับซึ่งช่วงนั้นเป็นช่วงสงครามใช่ไหมเขาก็อยากได้คอลัมน์ที่มันเกี่ยวกับสงครามเขาก็เลยให้ดูตัวอย่างนะครับเป็นงานของ werner bischof นะครับเป็นช่างภาพชื่อดังคนหนึ่งซึ่งเดี๋ยวตอนหลังเนี่ยมันจะไปเกี่ยวกับเขาเหมือนกันซึ่ง werner bischof เนี่ยเขาถ่ายภาพ หลังจากสงครามเกิดขึ้นแล้วในกรุงเบอร์ลินทีนี้เขาก็ให้ดูว่า reference อ่ะมันให้ดู reference อ่ะว่าอยากได้ประมาณนี้แฮสก็เลยได้ไอเดียกลับไปที่เวียนนาเพื่อจะไปถ่ายบรรยากาศหลังสงครามหน้าตาเป็นยังไงบ้างมีอะไรเกิดขึ้นบ้างหลังจากงานนี้นะครับก็ทำให้เขาเป็นที่รู้จักในวงการมากขึ้นเขาก็ไปทำงานให้กับนิตยสารหัวอื่นๆด้วยอันนี้ไม่รู้อ่านถูกป่ะนะ Heute
Heute.
โดยที่เขาทำงานคู่กับ inge morath นะครับในปี 1947 นั่นเองนะครับระหว่างที่เขาและโมรัตเนี่ยกำลังมองหา location ในการถ่ายภาพแฟชั่น เขาก็ได้เห็นรถไฟขบวนหนึ่งวิ่งเข้ามาขนเชลยที่ถูกปลดปล่อย นะครับมาจากรัสเซียมาลงแล้วสิ่งที่เขาเห็นก็คือ ภาพของความรู้สึกของการที่แบบดีใจ ตามหาคนที่อยู่ในครอบครัวว่าเจอไหมอยู่ตรงไหนความเสียใจต่างๆมันเป็นบรรยากาศที่ได้อารมณ์มากณโปรเจกต์นั้นเองก็เลยเกิดขึ้นนะครับฮาสเนี่ยเขาก็เลยถ่ายงานเป็นงานสารคดีเป็นงาน photo essay ขึ้นมาชิ้นหนึ่งซึ่งนั่นก็คือชื่อโปรเจกต์ว่า Homecoming ซึ่งตีพิมพ์ในนิตยสาร2เล่มเลยก็คือ
Heute.
แล้วก็ Life Magazine เนี่ยเริ่มก้าวเข้ามาสู่โลกของความมีชื่อเสียงมากขึ้นนะครับทีนี้เนี่ยวอร์เรน ทราบันต์เนี่ยเขาเป็นนักเขียนอยู่ใน magazine
Heute.
เขาก็ได้ส่งรูปภาพเนี่ยนะครับไปให้ robert capa ซึ่งณเวลานั้นเนี่ยกำลังจะ เรียกว่าเพิ่งกำลังจะมันอยู่ในระหว่างกำลังจะตั้งเอเจนซี่ที่ชื่อว่า Magnum Photo นะครับซึ่งเป็นเอเจนซี่ที่โด่งดังมากเอาไว้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเพราะมันพูดถึงบ่อยจน ไม่มีอะไรอ้างอิงสักที robert capa เนี่ยเขาก็ได้ดูงานชิ้นนั้นนะครับแล้วก็รู้สึกโหปลื้มปริ่มแล้วก็อยากเจอตัวมากก็เลยเชิญแฮสเนี่ยมาที่ปารีสตอนนั้น robert capa อยู่ที่ปารีสแล้วเขาก็ได้ชักชวนให้แฮสเนี่ยเข้ามาเป็นหนึ่งในกลุ่ม ซึ่งณวันนั้นเนี่ยเขากำลังรวบรวมสมาชิกต่างๆตอนนั้นก็มี Henri Cartier-Bresson มีจอร์จโรเจอร์นะครับมี werner bischof มีเดวิดทริมซีมัวประมาณนั้นอยู่ในกลุ่มในเวลาเดียวกันนั่นเองนะครับด้วยความเนื้อหอมนะครับ แฮสเนี่ยก็ถูกชวนโดย Life Magazine เช่นกันว่าให้เข้าไปทำงานประจำแต่ในการชั่งใจ2อย่างเนี่ยเป็นใครใครก็ตอบได้ชัดเจนเลยว่าขอเลือก Magnum Photo ดีกว่าเพราะว่าจริงๆแล้วงาน Magnum Photo ก็คือเอเจนซี่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันจะถูก assign งานที่ไม่ซ้ำเลย แปลกแตกต่างกันไปแล้วแต่ว่าจะไปทำงานอะไรในขณะที่ Life Magazine มันก็จะหนีไม่พ้น Photo Essay ในรูปแบบหนึ่งเท่านั้นเองทีนี้เนี่ยแฮสเนี่ยเขาก็อยากไปอเมริกาบ้างนะอยากไปทำโปรเจกต์ที่อเมริกา เขาก็เลยปรึกษากับคาป้าซึ่งณเวลานั้นเนี่ย Magnum Photo เนี่ยได้ก่อร่างสร้างตัวชัดเจนและ Head Office ของ Magnum เนี่ยมันตั้งอยู่ที่ new york นะครับ คาป้าก็เลยหาวิธีช่วยเหลือให้กับแฮสเนี่ยได้เดินทางมาที่อเมริกาต้องบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยการเดินทางมาที่อเมริกา ได้เนี่ยมันก็ค่อนข้างเป็นเรื่องลำบากเนาะไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยทั้งเอกสารด้วยทั้งอะไรด้วยพอแฮสมาถึงอเมริกาเนี่ยก็ตื่นตาตื่นใจมากเขารู้สึกว่ามันตรงข้ามกับยุโรปเลยสิ้นเชิงเลย มันเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้แฮสมองภาพต่างๆเนี่ยเป็นสี ในขณะที่เขารู้สึกว่ายุโรปที่เขาเคยอยู่เนี่ยมันเป็นภาพขาวดำคือมันแบบมันไม่มีโทนสีที่รู้สึกว่าจัดจ้านหรือ สะท้อนออกมาให้เขารับรู้ถึงความเป็นสีช่างภาพอย่างไลเซตโมเดลซึ่งก็จะรู้จักกันว่าเป็นช่างภาพอเมริกันชื่อดังเนี่ย เรียกว่ายกย่องแฮสไว้เลยว่าเป็นช่างภาพที่ภาพถ่ายเนี่ยประหนึ่งภาพวาด ลายเส้นประหนึ่งโฟกัสที่นุ่มนวล <laughs> มีวรรคแบบว่าเป็น ต้องท่องนิดนึงแฮสเนี่ยเขาก็ท่องเที่ยวไปเรื่อยๆนะครับในอเมริกาเพื่อจะถ่ายรูปนู่นนั่นนี่เรียกว่าเรียนรู้ต่างๆปรับตัวเข้ากับอเมริกาแล้วเขาก็ค้นพบว่ามันแบบตัวเขามันช่าง fit in กับ new york ซะเหลือเกินก็เลยทำให้เขาลงหลักปักฐานนะครับอยู่ใน new york ตลอดชีวิตเลย มาแล้วไม่กลับไปแล้ว ในปี 1952 นะครับเขาก็ทำโปรเจกต์หนึ่ง โดยการที่เขาก็โบกรถไปเรื่อยๆ ฝรั่งเรียกอะไรนะ hitchhiker ประเภทแบบโบกรถขึ้นไปลงนู่นนั่นนี่เรื่อยๆ ไปเพื่อที่จะไปถ่ายงานที่ White Sands National Monument ที่นิวเม็กซิโก โปรเจกต์เนี้ยมันเป็นโปรเจกต์ที่เขาสนใจ ชนพื้นเมืองที่จะต้องทำงานหนักในพื้นที่กว้าง เขาเรียกโปรเจกต์นั้นว่า Land of Enchantment แล้วก็ตีพิมพ์ลงใน Life Magazine นะครับ แล้วก็ได้ผลตอบรับเป็นอย่างดี เรียกว่าเป็นงานแรกที่เขามาอยู่อเมริกาแล้วก็ถูกตีพิมพ์ใน Life Magazine หลังจากที่เขาทำโปรเจกต์ที่นิวเม็กซิโกเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เขาก็กลับมาที่ new york แล้วก็ซื้อฟิล์มสี ซึ่งณเวลานั้นนะมันหายากแล้วก็ราคาแพง ไม่ใช่แบบว่าราคาถูกๆเลยต้องมีตังค์ แต่ว่าแฮสเนี่ยเขาคิดไว้ในใจแล้วว่าเขาจะทำโปรเจกต์หนึ่ง ที่ใช้ภาพสี ซึ่งแฮสเองเขาก็ไม่ได้ใหม่นะครับในการถ่ายภาพสี จริงๆแล้วเขาเคยทดลองถ่ายมาก่อนแล้วในปี 1949 นะครับ เป็นช่วงที่เขาทดลองแล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับการถ่ายภาพสี ซึ่งณเวลานั้นเนี่ยในปี 1952 แล้วมันก็ผ่านมาหลายปี เขาก็พอจะมีประสบการณ์อยู่ ในโปรเจกต์ใหม่ของเขาเนี่ย ซึ่งโปรเจกต์นี้นะครับชื่อว่า Image of Magic City นะครับ Haas เนี่ยใช้เวลาประมาณ 2 เดือนในการทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมา แล้วมันก็กลายเป็นโปรเจกต์ที่ยิ่งใหญ่มาก เพราะว่า มันถูกตีพิมพ์ใน Life Magazine นะครับ ยาว 24 หน้า 2 ฉบับ ไม่จบในฉบับเดียวเลยมี 2 ฉบับ ตีพิมพ์เป็นสีหมดเลยนะครับ ในการตีพิมพ์ครั้งนั้นเนี่ยก็มีภาพหลาย ๆ ชิ้นที่เป็นเรียกว่าเป็นระดับ masterpiece ของเขาอยู่ในนั้นด้วย แต่ก็ไม่ใช่ว่าแฮสเนี่ยจะใช้ฟิล์มสีถ่ายตลอดเวลานะครับ เขาก็สำหรับโปรเจกต์อื่น ๆ เนี่ยใช้ฟิล์มขาวดำถ่ายไปเหมือนเดิมอยู่ดี ถ้าพูดถึงฟิล์มสีแล้วเนี่ยมันก็จะหนีไม่ได้เลย ที่จะไม่พูดถึงฟิล์มสี kodachrome นะครับ ใครยังไม่รู้จักก็นี่เลย เราทำเอาไว้แล้ว ทุกครั้งที่พูดถึงช่างภาพสีในยุค ตั้งแต่กลางศตวรรษที่ 20 มาเนี่ย ส่วนใหญ่ก็หนีไม่พ้น เรียกว่าไม่ใช่ส่วนใหญ่อะทั้งหมดก็แล้วกัน ก็จะหนีไม่พ้นฟิล์มสี kodachrome นะครับ ซึ่งให้สีที่ไม่เหมือนใครโคตรสวยสวยมากๆ เสียดายที่เกิดไม่ทันมากๆ นอกจากแฮสจะใช้ฟิล์ม kodachrome แล้วเนี่ย เขายังใช้เทคนิค dye transfer นะครับ ในสมัยนี้อาจจะเป็นเรื่องธรรมดา สมัยนั้นเป็นเรื่องยากและราคาแพงมาก มันเป็นขั้นตอนในการที่แสดงให้เห็นว่าแฮสเนี่ยเป็นคนใส่ใจในรายละเอียด แล้วก็พิถีพิถันมากๆนะครับทำให้ผลงานของเขาเนี่ยเป็นที่โดดเด่นกว่าใครเลยในยุคที่ ภาพสีกำลังเริ่มต้นขึ้น ในปี 1954 นะครับ robert capa ซึ่งเป็นประธานกลุ่มเอเจนซี่ Magnum Photo เนี่ยก็ได้เสียชีวิตลงนะครับกลางสนามรบที่อินโดจีน ใครได้ดู ชีวประวัติ ซึ่งเราเคยทำไว้แล้วนี่ตืดตืดตืดเข้าไปดูได้นะครับ ในขณะเดียวกันในปีเดียวกันนั่นเอง Werner Bischof ซึ่งจำได้ไหมตอนแรกที่มี reference ถึงที่ แฮสได้ดูงานของบิชอปเป็น reference นั่นแหละคนนี้ก็ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์เสียชีวิตด้วย ทำให้ตอนนั้นเรียกว่าในเอเจนซี่เนี่ยก็เคว้งคว้างเลยต้องสรรหาประธานคนใหม่ ซึ่งทุกคนเนี่ยลงความเห็นเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าควรจะต้องเป็นแฮสเพราะฉะนั้น Ernst Haas นะครับก็ได้ขึ้นเป็นประธานแมกนัมคนที่ 2 โดยปกติแล้วเนี่ยนะครับ การคัดเลือกประธานของแมกนัมเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนใหม่ทุกๆ2 ปี 2 ปีเปลี่ยน 2 ปีเปลี่ยนนะไม่มีการรัฐประหารอยู่ยาวๆนะไม่มี ปรากฏว่าปี 1959 เนี่ยเดวิดชิมซีมัวนะครับซึ่งณเวลานั้นเนี่ยเป็นประธานก็ได้เสียชีวิตลงในสงครามอีกเหมือนกันสงครามซูเอซนะครับซึ่งเขาเนี่ยจริงๆเขาเป็นเพื่อนรักกับ robert capa เพราะฉะนั้นเนี่ยเกลี้ยงกระบวนแล้วแล้วก็ทำให้ ในเอเจนซี่เนี่ยค่อนข้างจะรู้สึกเสียกำลังใจเพราะฉะนั้นเมื่อยามเสียกำลังใจแฮสก็ได้กลับขึ้นมาเป็นประธานอีกรอบนะครับเป็นครั้งที่2ของเขาเพื่อที่จะเรียกปลุกขวัญและกำลังใจให้กับชาวแมกนัมให้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับในปี 1962 นะครับเป็นครั้งแรกที่แฮสได้จัดงานนิทรรศการในโมมานะครับแล้วก็เป็นปีสุดท้ายของDirector of Photography ก็คือหัวหน้าแผนก ภาพถ่ายของโมมาชื่อดังที่ชื่อว่าเอ็ดเวิร์ดสไตเชนอีกเช่นกันใครรู้จักจิ้มขึ้นไป เป็นปีสุดท้ายแล้วที่เขาได้ทำงานสองคนนี้ก็เลยได้ทำงานร่วมกันเป็นโปรเจกต์เรียกว่ารวมฮิต10 ปีเอิร์นฮาสนะครับชื่อว่า Ernst Haas Color Photography เป็นเรียกว่าผลงานรวมฮิต10 ปีนะครับถ้าเกิดเราจะพูดถึงผลงานของ Ernst Haas นะครับในเชิงวิชาการเนี่ย มันจะถูกแบ่งง่ายๆอันนี้เราแบ่งเองนะ มันจะแบ่งเป็นพวก architecture หรือพวก estate ต่างๆคือเขาจะชอบถ่ายพวกตึกพวกอะไรเงี้ยอาคาร ใน new york นึกออกใช่ไหม จะเป็นแบบนั้น2ก็จะใกล้เคียงกับ1คือมันมีการซ้อนทับกันอยู่ก็คือ reflection การถ่ายภาพสะท้อนบางทีเขาก็สะท้อนใส่ estate สะท้อนใส่ architecture หรือบางทีก็เป็นสะท้อนอื่นๆว่าไปนู่นนั่นนี่ก็เป็นอีกแบบหนึ่งเทคนิคที่3ก็คือเป็นภาพแบบ macro นะ แต่เขาไม่ได้เรียก macro หรอก <laughs> แต่เรียกว่าถ่ายใกล้อะ close up แต่ว่า ให้เราเข้าใจง่ายๆก็คือการถ่าย macro เข้าไปเห็น detail ใกล้ๆของพวกnature นะต่างๆพวกใบไม้ หยดน้ำอะไรก็ว่าไป อันนั้นก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งของ Ernst Haas อีกแบบก็จะเป็นช่วงหลังเป็นยุคท้ายๆของ Ernst Haas ที่ทำก็คือ abstract วิธีการทำ abstract ของเขาเนี่ยก็จะมีแบบหนึ่งที่เห็นชัดเลยก็คือ โปสเตอร์นึกออกปะโปสเตอร์เวลามันแปะแปะแปะโปสเตอร์โฆษณาเวลามันแปะบนกำแพงแล้วก็ ฉีกออก แต่ที่ขาดไม่ได้เลยผลงานของ Ernst Haas ที่เรียกว่าเป็น signature สำคัญของเขา นั่นก็คือ slow shutter นะครับ การถ่าย slow shutter ของ Ernst Haas เนี่ยมันเหมือนการละเลงสีนะครับ เหมือนการสร้างภาพเคลื่อนไหวเป็น motion ประเภทหนึ่ง ก็คือตั้งชัตเตอร์ให้ต่ำเอาไว้นะครับ แล้วก็กดถ่ายมันก็จะมีบางอย่างที่อยู่นิ่งและบางอย่างที่เคลื่อนไหว หรือเคลื่อนไหวทั้งหมดอะไรก็ว่าไป มันเป็นเทคนิคที่สวยมากๆของเขา ว่ากันว่าครั้งแรกที่เขาทดลองนะครับ แล้วอัดภาพออกมาเนี่ย เขาหัวเราะดังชอบใจออกมาเต็มที่เลยนะครับ แล้วก็มีความสุขมากๆกับสิ่งที่เขาเห็น แล้วก็ชมตัวเองด้วยว่า <laughs> มันเยี่ยมไปเลย มันยอดไปเลย สิ่งนั้นก็เลยกลายเป็น signature หนึ่งของ Ernst Haas นะครับ ที่เรียกว่า เห็นปุ๊บรู้ปั๊บว่านี่ Ernst Haas แน่นอน Ernst Haas นะครับเสียชีวิตลงในปี 1986 นะครับ จริงๆแล้วเขาก็มี อาการมาก็คือเป็น stroke ตั้งแต่ปี 1985 เป็นมาแล้ว ในระหว่างที่เขากำลังทำงาน วาง layout ของ photobook เล่มใหม่ เป็นรวมงานภาพขาวดำแล้วก็ภาพสีของเขา แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยเขาตั้งใจว่าจะเขียนหนังสืออัตชีวประวัติของตัวเอง แต่ก็ไม่ทันก็เสียชีวิตลงในปี 1986 จบแล้วนะครับสำหรับชีวิตของ Ernst Haas นะครับ ใครที่สนใจก็ไปติดตามดูนะครับ งานของ Ernst Haas สวยมากๆนะครับ สวยมากๆ ขอบคุณสำหรับการติดตาม Art History นะครับ เจอกันใหม่ตอนหน้าครับ